ตอนนี้
แกจะมางานนี้
ผมติดต่อได้แล้วฮะ
โอ้โห
ถ้าหากว่าเรามีค่าเครื่องบินให้แกนี่แกมาแน่ฮะ
วันนี้เราบริจาคคนละบาท2 บาทเลยไหมครับอาจารย์
คุณมาโซเซโตะนะฮะ
มาเซโอเซโตะนะครับ
ครับผมอายุก็เกือบจะ80 ปีแล้วครับ
โอ้ท่านยังใจสู้จะกลับมาเยี่ยมที่ท่านเคยใช้ชีวิตเยาว์วัยที่มีความสุขที่นี่นะครับ
นะฮะ ท่านอยากจะกลับมาดูบ้านของท่าน
อ๋อครับ
นะฮะอยากจะกลับมานั่งในบ้านสักช่วงหนึ่งก็ยังดีอยากจะเข้าไปดูบ่อน้ำที่อยู่หลังบ้าน
ครับ ครับ
อยากจะเดินไปที่คลองขวางไปดูว่า คลองนี้ที่ตัวเองเคยมาตกปลา
อืม
อยากจะไปเดินชายหาดสมิลาจุดที่เคยไปเล่นกับพลเอกเปรมตินสุรานนท์
ท่านเป็นเพื่อนพลเอกเปรมด้วยนะครับโอ้
ถ้าหากว่าเป็นไปเป็นเพื่อนกับพลเอกเปรมครับเพราะว่าบ้านท่านอยู่ที่สี่แยกถนนวัดดอนรักนะฮะตรงที่เป็นร้านสงขลาคอฟฟี่เดี๋ยวนี้
ครับ ครับ
ส่วนป๋าเปรมก็มีบ้านอยู่ตรงพิพิธภัณฑ์พระธรรมรงค์ไปเล่นกันที่วัดดอนรักฮะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะครับนอกจากเราจะทราบในเรื่องของช่วงสงครามโลกแล้วเนี่ยเรายังได้ทราบชีวิตเยาว์วัยของพลเอกเปรมด้วยจากปากท่าน
ครับ อาจจะ ครับผม
เพราะท่านต้องเป็นเพื่อนสนิท
ครับ
นะครับ
เล่นวัวด้วยกันนะฮะเพราะฉะนั้นผมกำลังติดต่อท่านอยู่นะครับถ้าท่านยังฟิตยังไหวนะฮะท่านมั่นใจว่าท่านบอกว่าท่านจะมาให้นะครับตอนนี้ก็กำลังจีบอยู่
ครับ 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 ครับ
คิดว่าถ้าเป็นไปได้ก็คงจะได้มานะฮะ
ผมดูจากแววตาอาจารย์ก้อยแล้วนะครับ ตาอาจารย์ก้อยเนี่ยเปล่งประกายมากคือถ้าเกิดใครเคยดูหน้ากากเสือสมัยเก่าเนี่ยเวลาหน้ากากเสือเห็นมุมว่าตรงนี้ชนะแน่เนี่ย จะเป็นประกายออกมาแบบที่อาจารย์ก้อยเป็นทุกวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมว่า เวทีอาจารย์ก้อยมันแน่ๆนะครับโดยเฉพาะเราได้รื้อฟื้นบรรยากาศสมัยสงครามโลกว่าเราเป็นอยู่กันอย่างไรนะครับ
ค่ะ เอาละค่ะนี่คือ เรื่องเล่านะคะที่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะที่จะได้เจอกันแน่ในวันที่6 ถึง 11อ๋อยังมีอีกนะคะเชิญค่ะอาจารย์เร
อีกนิดนึงครับ ยังมีอีกนิดนึงครับคือมันไม่จบ สงขลาเนี่ยนั่งทั้งคืนก็ไม่จบครับ
ใช่ค่ะ
<laughs> แต่เราจะสรุปอย่างนี้ครับว่าวันพิธีเปิดเราสำคัญมากครับ
ค่ะวันที่ 8เมษายน
เพราะว่า วันที่ 8 เมษายนนะครับ
ค่ะ
ทางเทศบาลนครสงขลาเนี่ยเดี๋ยวนี้ท่านคิดว่างานนี้ไม่ใช่งานเล็กๆละนะครับเป็นงานใหญ่ช่วงพิธีเปิดนะครับจะมีวงออเคสตราของสงขลานะครับ25
ค่ะ
ชีวิตครับมาเล่นเพลงสงขลา ภาคหนึ่งนะครับสงขลาฝั่งนาทีนะครับที่เราเคยได้ยินกัน แล้วก็ภาค2ครับที่สุบุญเลี้ยงแต่งเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ เป็นสงขลาภาค2ในวันเปิดนะครับเล่นโดยวงออเคสตราของพี่น้องชาวสงขลาเองนะครับ
ค่ะ
25 ชีวิตในวันเปิด การเล่นออเคสตราครั้งนี้นะครับประกอบแสงไฟด้วยนะครับ
ค่ะมีม่านน้ำด้วยนะคะ
มีนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วนอกจากนั้นยังมีไฮไลท์เด็ดๆด้วยนะคะเป็นแฟชั่นย้อนรอยของรอยบ่อยางด้วย
โอ้โหครับ
อยากรู้ว่าเป็นแฟชั่นย้อนรอยของรอยบ่อยางยังไงนะคะ8
ครับ
เมษายนนี้ต้องมาเจอต้องมาดูค่ะ
ครับ โอ้โหครับ
ค่ะ รายการต่อไปเลยไหมคะ
เราได้เห็นภาพรวมแล้วนะครับครับผม
ค่ะ นะคะ ต่อจากนี้ไปนะคะยังมีรายการนะคะเป็นเวที Singular Talk นะคะเมืองสงขลาสู่เวทีมรดกโลกนะคะโดยวิทยากรผู้ทรงเกียรตินะคะ
ครับ
ท่านพีระตันติเสรณีนะคะท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลนครสงขลาของเรานะคะ
ครับ ระหว่างนี้นะครับก็จะเป็นการประชาสัมพันธ์ก่อนนะครับว่าความสำเร็จของงานครั้งนี้เป็นการร่วมแรงร่วมใจของหลายส่วนนะครับตั้งแต่จังหวัดสงขลานะครับฐานทัพเรือสงขลา
ค่ะ
เทศบาลนครสงขลานะครับการเคหะแห่งชาติภาคีคนรักเมืองสงขลานะครับ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยนะครับมหาวิทยาลัยทักษิณก็มาครับอาจารย์มหาวิทยาลัยราชภัฏก็มาครับครบเลยร่วมพลังกันนะครับ
ค่ะเชิญนายกเชิญผอ.
เดี๋ยวรอท่านนายกสักครู่นะครับท่านนายกกำลังเดินมาบนเวทีนี้นะครับ
สดใสอะไร บนเวทีเลย
ครับเดี๋ยวเราจะร่วมกันเสวนาประเด็นเมืองสงขลาสู่เวทีมรดกโลกนะครับในมือผมนี่มีรายชื่อวิทยากรประกอบด้วยท่านนายกเทศมนตรีนครสงขลานะครับท่านธีระตันติเสรณี ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์สดใสขันติวรพงศ์นะครับและก็ผู้แทนจากรายการคุณพระช่วย
ครับผมเดี๋ยวผมแทนเองครับ
โอ้เลยครับโอ้ได้เลยฮะครับครับ
ครับผม คืออย่างนี้ครับวันนี้เรามีดารานะครับขอบพระคุณอาจารย์อรไทยแล้วก็พี่เรืองยุทธมากนะครับ
ค่ะ
วันนี้เรามีดาราเกิดใหม่แล้ว
ใครคะไม่ใช่น้องเจี๊ยบใช่ไหม
เกือบแล้วครับ
เอาเกือบ
ครับ
น้องเจนนะน้องเจนนะ
ใช่ พี่เจนค่ะคุณหมอเจนเอามาแล้วค่ะเดินสวยมาแล้ว
มานั่งจังขับตรงนี้มา
ระหว่างรอคุณหมอเจนนะคะคุณน้องเจี๊ยบขอชิมของร้อยเมืองบ่อยางก่อนนะคะ
ครับ ผม กำลังจะถามพอดีว่าอันนี้เอามาตั้งโชว์หรือว่าให้ผมทานไม่ทราบครับทานได้ใช่ไหม
ตั้งโชว์ไม่มีประโยชน์ค่ะต้องชิมโชว์ด้วย
ไม่มีประโยชน์นะครับ ครับผม
นะคะ
เรามีดาราหน้าใหม่นะครับ ของสงขลาเป็นดาราวัฒนธรรมนะครับ ท่านเสียสละมากท่านไปออกรายการคุณพระช่วยให้กับคนสงขลานะครับรายการคุณพระช่วยที่ถ่ายทำโดยปกติเนี่ยเขาถ่าย15
ค่ะ
นาทีช่วงรายการคุณพระเชี่ยวครับอาจารย์
อ๋อค่ะ
แต่พอเป็นรายการคุณพระช่วยที่เทศบาลสงขลาบอกว่าช่วยทำหน่อยเถอะนะครับแล้วก็จัดงบประมาณไปด้วยเนี่ย
ค่ะ
ปรากฏว่าถ่ายทำเกือบ3 ชั่วโมงตัดเหลือ15 นาที
โอ้
ถ่ายจนคุณ เขาเรียกธงชัยเหรอครับ
ค่ะคุณธงชัยประสงค์สันติค่ะ
คุณธงชัย นอนลงไปเลยครับนอนลงไปกับแคร่เลยครับ
เดี๋ยวต้องขยับให้ท่านวิทยากรนะฮะท่านนายกเดี๋ยวเราขยับนิดหนึ่งนะครับ
ตั้งใจมากครับ อ๋อวันนี้คุยสบายๆเรียนเชิญ
ฮะ
อาจารย์สดใสครับ
ได้ ครับอาจารย์สดใสขันติวรพงศ์นะฮะท่านนายกเทศมนตรีนครสงขลาครับจะอยู่กันอีกสักเท่าไหร่ก็ไม่ว่ากันครับแต่ขอให้ได้ยินเสียงนะฮะเพราะว่าเราใช้เครื่องกระจายเสียงท่านจะนั่งอยู่มุมไหนของบรรยากาศนะครับก็ได้เลยนะฮะสำหรับช่วงนี้นะครับเป็นเรื่องของสนทนานะฮะหรือว่าเสวนาแบบจ้างกับเวทีซิงโกล่าทอล์กเมืองสงขลาสู่เวทีมรดกโลกนะฮะเรามองท่านไม่เห็นท่านมองเราเห็นแต่ว่าท่านได้ยินเสียงเราก็แล้วกันนะครับเพราะว่าเครื่องกระจายเสียงนั้นเรา จัดมาเพื่อให้ท่านได้รับฟังโดยทั่วกันขอบคุณไดนาสตี้ไลแอนสาวน้องธนพงศ์รอดชูครับเราคงจะเริ่มจากท่านธีระตันติเสรณีนะครับสำหรับเรื่องของซิงโกราทอล์กเมืองสงขลาสู่เวทีมรดกโลกนะครับท่านนายกครับผมจำได้เมื่อตอนที่ท่านนายกเสนอตัวเข้ามาเป็น นายกเทศมนตรีนครสงขลาเนี่ยผมเคยเห็นป้ายคัดเอาตอนท่านหาเสียงนะครับ จั่วขึ้นมาว่าโครงการซิงโกล่านะครับมีคนสนใจมากแล้วก็สงสัยว่า ชื่อนี้มันมีที่มาที่ไปแล้วก็จะเดินต่ออะไรอย่างไรครับขอเรียนเชิญท่านนายกครับ
ที่จริง คือผมก็เข้าใจว่าเรื่องนี้คิดตรงกันหลายคนกับคนที่พอรู้เรื่องนะสนใจเรื่องราวเกี่ยวกับสงขลาโดยเฉพาะเรื่องประวัติศาสตร์แล้วก็ ทางวัฒนธรรมอะไรพวกนี้แล้วก็ถ้าคนอยู่สงขลาแล้วก็ เดินดูโดยมีใจ ผูกพันกับเมืองหน่อยเนี่ยก็จะรู้ว่ามันมีค่าไม่ใช่เฉพาะเขตนครสงขลานะ สงขลาอีกหลายหลายที่เนี่ยมีค่านะ ทีนี้ผมเนี่ยเป็นคนชอบอ่านเรื่องราว ชอบอ่านประวัติศาสตร์ก็รู้ว่าสงขลาเนี่ยมันมีความเป็นมายาวนานผมก็ไม่ค่อยเชื่อว่าคือไม่ค่อยเชื่อว่าประวัติศาสตร์ที่เขียนแล้วก็มีผมเชื่อว่าที่นี่มีคนตั้งแต่ต้นคือมันไม่ได้เริ่มเกิด จากการที่เปิดชื่อขึ้นมาอย่างสงขลาเนี่ยผมก็ไม่เชื่อว่า โดยเริ่มต้นเนี่ยเราอาจจะนับ167ปีหรือ669ปีแล้วแต่วิธีการนับแต่ผมเชื่อว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยก็มีคนอยู่แล้วในเขตนครสงขลาเนี่ยเพียงแต่ว่ามันจะเป็นชุมชนยังไงมีพืชแบบไหนขึ้นแบบอะไรพวกเนี้ยซึ่งตรงนั้นเนี่ยที่จริงแล้วเราพอจะหาข้อสันนิษฐานได้ นะครับจากการที่สนใจจุดเรื่องพวกนี้เนี่ย ผมที่จริงพยายามสื่อกับชาวบ้านนะแต่ผมก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสทำมากเมื่อก่อนโบรชัวร์ของเทศบาลตอนผมเป็นเทศมนตรีอยู่ สมัยแรกเมื่อ10 ปีก่อนนะ พยายามเขียนออกมาเนื้อหาค่อนข้างยาว นะเนื้อหาค่อนข้างยาวแล้วก็ พอไปทำเนี่ยก็ต้องตัดทอนต้องอะไรพวกนี้มันทำให้บางเรื่องเนี่ยมันไม่ได้รับการสื่อสารนะอย่างเช่นเรื่องการขุดพบ ร่องรอยของมนุษย์ ว่าไอ้เขาลูกช้างเราเนี่ยมีขุดพบตะเกียงซึ่งเป็นตรงนั้นเนี่ยเป็นร่องรอยของมนุษย์ยุคหิน นะ ยุคก่อนประวัติศาสตร์อะไรแสดงว่าแถวนี้คนอยู่มาตั้งนานแล้วและคนอยู่ตั้งนานเนี่ยเราก็จินตนาการเอาว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาไปอยู่ยังไงทำไมช่วงหลังเนี่ยมันวัฒนธรรมมาเตยตามคาบสมุทรตามแม่น้ำอะไรพวกนี้เราก็พอจินตนาการออกแล้วเรื่องราวเยอะแยะตั้งแต่ หลวงพ่อทวด เมืองเก่าสทิงพระหรือสทิงภูละเมืองพัทลุงที่พะโค เมืองพัทลุงที่บางแก้วเมืองสงขลาที่